ฮัลโหลครับ พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า โอเค ครูนึกว่าไม่อยู่ อ่านะ เดี๋ยวครูขอแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่ง จะได้บันทึกไว้ให้เพื่อนที่ไม่ได้เข้าเรียนนะครับ อ่า ตอนนี้เห็นหน้าจอครูเป็นยังไงเอ่ย กระดานขาวๆไหมลูก
เห็นค่ะ
อ่า เป็น เป็นกระดานขาวๆเนาะ
ครูครับของผมมันเป็นสีดำครับ
หืมคนอื่นเห็นไหมลูก
ของผมมันเป็นสีดำครับ
เห็นครับ
อ้าว
เห็นครับ
คนอื่นเห็นนะลูก ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูส่งคลิปย้อนหลังไปให้
โอเคครับ
ครับ วิชาศิลปะนะครับ วันนี้นะที่เราเรียนนะลูก ในเรื่องของทัศนธาตุนะครับ ที่จะว่ากันในเรื่องของคำว่าพื้นผิวนะครับ พื้นผิวเราเคยเรียนบ้างแล้วแหละ พื้นผิวคือ คืออะไรครับ ใครตอบได้บ้างป่ะ พื้นผิวคืออะไร ตอบได้ไหมเอ่ย ตอบไม่ได้แต่ครูอธิบายให้ฟัง พื้นผิวนะครับ พื้นผิวคือสิ่งที่อยู่รอบนอกของวัตถุนะครับ รอบนอกของวัตถุนะ ที่เราสัมผัสได้และเรารู้สึกในลักษณะที่แตกต่างกัน มีหลายลักษณะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่น ถ้าเราลูบที่โต๊ะ โต๊ะนักเรียนอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกแข็งๆ สากๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม อันนี้คือรอบนอกของวัตถุนะครับ รอบนอกของวัตถุส่วน ครับผม รอบนอกของวัตถุนะลูก ส่วนใหญ่มันจะมีลักษณะของเรียบ เรียบนะครับ ลักษณะเรียบ อย่างเช่น เราลูบอะไรแล้วมันรู้สึกเรียบๆมั่ง ช่วยตอบหน่อยเร็ว
กระดาษค่ะ
เออ กระดาษ ใช่
พื้นครับ
อ่า พื้น โอเค อันนี้คือเรียบนะ อาจจะเป็นผลไม้ก็ได้นะ เป็นสิ่งที่มาจากธรรมชาติก็ได้ อย่างเช่นเปลือกของแอปเปิลอย่างเงี้ย เวลาเราลูบแอปเปิลอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกเรียบๆ ใช่ไหมครับ ต่อไปตรงข้ามกับเรียบ ก็จะเป็นขรุขระ ขรุขระมีอะไรบ้างครับ ที่เราลูบแล้วรู้สึกขรุขระกระดะมือไม่สม่ำเสมอกัน
หินค่ะ
อ่า หิน ตามธรรมชาติมีอะไรบ้างลูก ผลไม้อะ ผลไม้อะไรที่เราลูบแล้วรู้สึกขรุขระบ้าง
ทุเรียนค่ะ
ทุเรียนจะอยู่อีกอันหนึ่งลูก
ส้มโอค่ะ
อ่าส้มโอส้มโอก็จะสากๆหน่อยไม่เหมือนแอปเปิลใช่ไหมหรือจะเป็น อะไรนะ น้อยหน่าเอออย่างเงี้ยที่มันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำหน่อยหรือ อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปนะลูก เมื่อกี้ที่เพื่อนหลุดออกมาคือทุเรียนทุเรียนจะอยู่ในลักษณะของ พื้นผิวที่รู้สึกแหลมคมคือขรุขระเหมือนกันคือมันไม่เรียบเหมือนกันแต่ว่ามันจะอยู่ในลักษณะที่มันแหลมเพราะว่าเวลาเราไปลูบเนี่ยมันจะเจ็บไงใช่ไหมลูกในเปลือกของทุเรียน
แหลมคม
นะครับ หรือว่าพวกฟันเลื่อยอย่างเงี้ยที่เป็นหยักๆๆๆๆๆนะครับอันนี้จะอยู่ในแหลมคม นะครับแล้วก็มีอะไรอีกคล้ายๆกันคล้ายๆกันเรียบ จะเป็น มันวาว <coughs> มันวาวก็คือลักษณะมันจะสะท้อนออกมา มันจะไม่เหมือนเรียบทั่วไปอย่างเช่น แก้วน้ำที่เป็นแก้วนะที่เป็นไม่ใช่ที่เป็นนั่นลูกเป็นแก้วเลยมันจะดูมันวาวหรือว่าเป็น ลูกเหล็ก เคยเห็นลูกเหล็กไหมลูกเปตองอย่างเงี้ย เออมันลักษณะเรียบเหมือนกันแต่มันจะอยู่ในลักษณะที่ไปทางมันวาวด้วย นะครับผม แล้วก็ มี เรียบขรุขระมันวาวแหลมคมมีอีกอันนึงครูแถมให้อีกอันนึง นุ่มฟู อ่านุ่มฟูอย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ตุ๊กตาค่ะ
อ่าตุ๊กตา สำลีอ่าอย่างเงี้ยสำลีที่เป็นก้อนๆเคยเห็นเนาะ อ่าอย่างนี้จะอยู่ในลักษณะของนุ่มฟูอันนี้คือพื้นผิว ทั้งหมดนะครับอาจจะเป็นขรุขระก็อาจจะเหมือนกระสากก็ได้นะครับบางอันคำมันจะคล้ายๆกัน นะครับ อ่าอันนี้เราเข้าใจแล้ว เดี๋ยวครูขอ ลบนี่แป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวครูจะให้ดู ดูวิดีโอนิดนึงเกี่ยวกับงานที่ ครูจะให้ทำ นะครับเดี๋ยวครูมาสรุปให้ฟังให้เราดูก่อน นะครับตั้งใจดูไม่นาน เราจะได้มีเวลาเหลือ ไว้ทำงานครูด้วย เออได้ยินชัดเจนเห็นภาพนะลูกนะ
ได้ยินค่ะ
เออเห็นภาพชัดเจนนะครับโอเคครูเปิดต่อเลยนะ
เอาละครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Easy by คุณครูสีฝุ่นนะครับ เมื่อคราวที่แล้วนะครับ เราได้ฝึกวาดพื้นผิวนะครับ โดยการเอากระดาษไปวางบนกำแพงแล้วก็
ครูคะหนูไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงอะครู
ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
อ่าอ่า โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวครู สรุปให้ฟังให้เราดูไปก่อนนะ เดี๋ยวครูสรุปให้ฟัง
ช้ดินสอถูใช่ไหมล่ะครับจนเกิดเป็นพื้นผิวขึ้นมาวันนี้นะครับเราจะฝึกวาดพื้นผิวนะครับด้วยตัวของเราเองนะครับอ่านักเรียนลองดูครับที่คุณครูเขียนแบบฟอร์มนี้ไว้นะครับนักเรียนเห็นไหมครับ
ให้เราดูลักษณะในการวาดของเขาก็ได้ลูก เดี๋ยวเราจะต้องทำแบบนี้นะ
พื้นผิวที่เราจะฝึกวาดวันนี้นะครับก็จะมีพื้นผิวเรียบนะครับเรียบด้านนะครับคล้ายๆโต๊ะนี้เลยนะฮะมันวาวนะครับ ก็คือพวกเหล็กที่มันสะท้อนแสงได้นะขรุขระนะครับเช่นพวกก้อนหินนะฮะกำแพงอะไรเงี้ยแล้วก็นุ่มฟูนะครับก็จะเป็นพวกตุ๊กตาที่มีขนมีนุ่นอะไรเงี้ยนะครับเอาละครับเราก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับการที่เราเนี่ยฝึกวาดพื้นผิวด้วยตัวเองนะครับมันจะเป็นการใช้แสงเงานะครับในการหลอกตานะครับคนอื่นเนี่ยเขาก็จะเห็นเฮ้ยดูมันนูนขึ้นนะฮะจากกระดาษเรียบๆแบบนี้แล้วก็จะเขียนให้มันรู้สึกว่าแตกต่างขึ้นนะครับผมอ่ามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากพื้นผิวเรียบก่อนนะครับพื้นผิวเรียบก่อนอ่ะ นักเรียนหยิบดินสอขึ้นมาวาดตามคุณครูสีฝุ่นเลยนะครับ เห็นไหมครับถ้าเป็นวงกลมธรรมดาเนี่ยเราวาดมันก็รู้สึกเฉยๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเรานะครับเติมเส้นลงไปนะครับ เพิ่มอ่าเห็นไหมครับรู้สึกถึงความแตกต่างไหมครับอ่าทีนี้ลองมาดูข้างล่างบ้างนะครับมาดูข้างล่างบ้างทีนี้คุณครูจะวาดเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนะครับทีนี้จะลงแสงเงาด้วยนะครับ ต่อไป
อ่ามาดูที่อันแรกก่อนลูก อันแรกผิวเรียบใช่ไหมครับ ผิวเรียบ ถ้าเกิดเราวาดแค่วงกลมธรรมดา มันก็จะดูเป็นอะไรที่มันแบนๆ ดูไม่มีมิติ นะครับ อย่างภาพข้างบนเนี่ยเขาก็จะเติมเส้นเล็กๆเข้าไป นะครับ ตรงด้านล่าง นะครับ ด้านล่างทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้อยู่ที่แสงเข้าทางไหน นะครับ ถ้าแสงเข้าทางด้านขวาเงามันก็จะไปอยู่ทางด้านซ้าย นะครับ ถ้าแสงเข้าด้านซ้ายเงาก็จะอยู่ไปทางด้านขวา นะครับ อันนี้ภาพตัวอย่างแสงจะเข้าทางมุมบนด้านขวามือนะครับ เงาก็จะไปอยู่ด้านล่างซ้ายมือ จะตรงข้ามกันกับแสง นะครับ แล้วเราก็ภาพแรกนะลูกภาพแรกเราก็จะเติมขีดเล็กๆเล็กๆธรรมดา เพื่อให้มันดูมีมิตินิดนึง ดูมีมิติขึ้นมากว่าวาดวงกลมธรรมดานะครับ ส่วนภาพข้างล่างเขาก็จะใช้แสงเงา ในการระบาย ก็คือเริ่มต้นจากภาพด้านบนแหละ แต่ว่าข้างล่างเขาจะระบายแสงเงาให้มันเข้มขึ้น แล้วมันก็จะดู มีลักษณะมีมิติเหมือนมันกลมขึ้นมากกว่าภาพด้านบน นะครับ อันนี้คือในลักษณะของพื้นผิวเรียบนะ ต่อไปดูในลักษณะของมันวาวครับ เดี๋ยวครูมาอธิบายเพิ่มเติม
นะครับเอาเป็นมันวาวบ้างนะครับมันวาวพื้นผิวมันวาวส่วนมากก็อย่างที่คุณครูสีฝุ่นบอกนะมันจะมีพวก กลุ่มวัตถุที่เป็นโลหะนะครับที่มาสะท้อนแสงได้มาดูกันนะครับ อ่ากิ้งเลยเหมือนลูกแก้วเลยใช่ไหมครับทีนี้ลองมาทำอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับนี่
อ่า มาดูลูกอันที่สอง ลักษณะก็คือมันวาว ใช่ไหมครับ มันวาวก็บอกแล้วอย่างเช่นลูกแก้วหรือว่าลูกเปตองที่เป็นโลหะลูกโลหะอะไรต่างๆนะครับลักษณะจะไม่เหมือนกับผิวเรียบนะครับ มันวาวก็คือในการวาดของเราก็จะ มีสีที่เข้มขึ้นจะมีจุดเล็กๆเพียงจุดเดียวที่จะเป็นเงาด้านบนนะครับต่างกับผิวเรียบนะเรียนลองดูสังเกตดู ถ้ามันวาวจะมีจุดเล็กๆที่เป็นแสงส่องด้านบนอย่างเดียวที่เหลือจะ เริ่มเข้มขึ้น นะครับตามภาพข้างบนนะครับส่วนภาพข้างล่างเขาก็จะใช้ หมึกดำหรือว่าสีดำก็ได้ที่ไม่ใช่ดินสอนะเป็นสีไม้สีดำก็ได้นะครับมา ระบายเพิ่มเติมนะครับให้มันดูมีมิติมากกว่าภาพด้านบน นะครับผมอันนี้คือลักษณะของมันวาวนะครับบอกแล้วว่าเรียบกับมันวาวมันจะคล้ายๆกัน นะครับแต่การวาดก็คล้ายๆกันเหมือนกันแต่ว่าจะไม่เหมือนกันโดยทีเดียว นะครับต่อมาดูขรุขระลูก
โอ้โห มันวิงวับมากเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับ เอาเป็นพื้นผิวขรุขระบ้าง การเขียนพื้นผิวขรุขระเนี่ย ถ้าเราเขียนให้มันกลมเนี่ย เป็นเส้นกลมๆลื่นๆเนี่ย มันก็จะดูไม่ขรุขระเท่าไหร่นะครับ เราต้องใช้เส้นที่มันดูเป็นเหลี่ยมหน่อยครับ อ่า รู้สึกไหมครับ ดูมันแข็งขึ้นเหมือนเราจับได้ขึ้นไหมครับ จากกระดาษเปล่าๆแบบนี้มันดูแบบโอ้เหมือนเราดึงออกมาได้เลยนะครับ ต่อไปอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เอาเป็นแบบมีหนามเลยนะฮะ นี่นักเรียนทำได้นะครับไม่ยาก อ่า
อ่าต่อมาลูกดูขรุขระอันนี้เขาให้ ลักษณะขรุขระไปอยู่ในแหลมคมด้วยนะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับถ้ามีข้อสอบนะถ้ามันไม่มีตัวเลือกว่าแหลมคมอย่างเงี้ยเราก็อยู่ในโหมดขรุขระได้นะครับมาดูด้านบนนะลูกด้านบนลักษณะจะเหมือน เป็นคล้ายๆวงกลมเหมือนกันแต่ว่าถ้าในลักษณะที่เป็นขรุขระเราจะวาดวงกลมที่เป็นกลมเลยไม่ได้ถูกไหมลูกมันจะต้องเป็นเหลี่ยมๆนิดนึง นะครับลักษณะก็เหมือนภาพด้านบนนะครับใช้เหลี่ยมๆเหลี่ยมๆเพื่อเป็นการทำให้ดูว่าพื้นผิวเนี้ยมันไม่เรียบไม่กลมไม่กิ้งมันจะขรุขระหน่อยๆมันจะมีเหลื่อมนิดนึงตรงนี้บุบหน่อยนึงตรงนี้ยื่นมาหน่อยนึงอะไรอย่างนี้นะ ลักษณะนะครับจะเหมือนคล้ายๆลูกหินอะไรอย่างเงี้ย นะครับหรือเอาหินมา รวมกันเป็นหนึ่งก้อนอย่างเงี้ยนะครับหินเล็กๆรวมกันก็จะเป็นลักษณะเหมือนภาพบนนะครับส่วนภาพล่างก็ลักษณะคล้ายกันวาดทุเรียนนั่นแหละ นะครับจะอยู่ในขรุขระด้วยก็มีแหลมคมนะครับแล้วก็ให้แสงเงาธรรมดา นะครับตามภาพนะครับต่อไปดูสุดท้ายนุ่มฟูลูก
ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นนุ่มฟูโหนุ่มฟูนี้ต้องบอกว่าง่ายมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ ก็จะรู้สึกนุ่มฟูนะครับ เราจะไม่ลงน้ำหนักเยอะนะครับ ต่อไปนะครับ มามาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นการหลอกตาอย่างหนึ่งนะครับ ให้รู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนมีอะไรสักอย่างนะครับ เราสัมผัสได้เลยใช่ไหมครับว่าวัตถุชนิดนี้มันจะต้องนุ่มแน่ๆเลยใช่ไหมฮะ
อ่านะครับดูสุดท้ายนุ่มฟูนะลูกนุ่มฟูข้างบนนะครับ เราจะวาด ลักษณะเหมือนให้มันเป็นฟูๆอย่างเช่นเหมือนก้อนเมฆหรือเหมือนสำลีนะครับที่มาขยุมขยุมกันไว้ นะครับผมแล้วก็การให้แสงเงาเราจะไม่ให้เยอะ นะครับในลักษณะนุ่มฟูเราจะไม่ให้เยอะเราจะให้นิดหน่อยแล้วก็ลักษณะจะเป็นโค้งโค้งโค้งเงาเขาจะเป็นโค้งๆนะครับเงาจะไม่เป็นเส้นตรงนะครับเพื่อให้ดูมันฟูขึ้นหรือว่ามันดูนุ่ม นะครับตามภาพด้านบนส่วนด้านล่างนะครับนุ่มฟู อันนี้ ลักษณะคล้ายๆเหมือนฝอยขัดหม้อ นะครับเวลาเราวาดก็คือใช้ปากกาวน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  เมื่อกี้ได้ดูเนาะเขาใช้ปากกาวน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 อย่างเดียวเลยไม่ได้ยกปากกาเลยนะครับมายกตอนท้ายที่เติมเส้นที่มันโผล่ออกมาบ้างรอบๆนะครับส่วนข้างในปุ๊บก็จะใช้วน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 ตลอดเลย นะครับการวาดแบบนี้เพื่อให้มันดูโปร่ง ดูมันฟูนะครับดูมันไม่แน่นจนเกินไปนะครับในการฝนอย่าลืมให้ให้มีช่องว่างด้วย นะครับถ้านักเรียนฝนจนดำมืดไปหมดเลยเนี่ยมันจะดูไม่นุ่มไม่ฟู ไม่พองตัวนะครับ อันนี้ก็คือประมาณนี้ นะครับ
ไม่เหมือนกับอันนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ แตก
อ่าอันนี้นะลูกยังได้ยินครูอยู่ไหมเอ่ย
ได้ยินครับ
อ่า อันนี้นะลูกเดี๋ยวครูสั่งงานเลยงานที่เราจะต้องทำนะลูกในเวลาที่เหลือ นะเดี๋ยวครูจะให้เราทำแบบเนี้ย ลงในกระดาษ เอ สี่ นะครับ แล้วก็ทำตามนี้ทุกอย่างเลยนะครับเขียนข้างบนว่าพื้นผิวแล้วก็ตีกรอบแปดช่องนะครับแล้วก็สองช่องแรกก็จะเป็นเรียบช่องต่อมาก็เป็นมันวาวถัดมาก็เป็นขรุขระต่อมาก็เป็นนุ่มฟู นะครับแล้วให้นักเรียนวาดแบบเนี้ย ลงไปเลยหรือว่าจะหาอันอื่นที่นักเรียนคิดว่ามันอยู่ในโหมดของเรียบมันวาวขรุขระนุ่มฟูอย่างอื่นก็ได้ นะครับ โอเคไหมลูก ฮัลโหลโอเคนะครับ
โอเคครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวครูจะ นี่กลับไปเดี๋ยวครูจะ ส่งรูปตัวอย่างไปให้นะครับพร้อมคลิปวิดีโอไปด้วยนะครับเผื่อนักเรียนไม่เข้าใจนะครับให้คนที่ไม่ได้เข้าเรียนดูด้วย นะครับเดี๋ยวครูแคปภาพไปให้หลังจากนี้นะลูกเวลาที่เหลือนักเรียน เริ่มทำได้เลยนะครับงานจะได้ไม่ค้างค้างนะครับถ้าเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งกลับมาให้ครูตรวจเหมือนเดิม นะครับครูได้ทำการให้คะแนน นะครับผม มีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะ โอเคงั้นสัปดาห์นี้ครูขอจบการสอนเท่านี้นะครับให้นักเรียนไปทำงานและถ่ายส่งครูนะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม